สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
PluemProd
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
นี่เรามาเล่นกัน
โอ้ย checkpoint
เอาเอาปื้มปื้มปื้มอยู่ด่านที่เท่าไหร่อ่ะ
เดินที่
ด่านที่สิบแปดแล้วเหรอ เอาตาย
ใช่ นี่
เร็ว
นี่ง่ายๆมาก อีดี
เออเพียดเพียดมารอเนี่ยอ้าวไม่ใช่
ว้า
ลืมลืมมองผิด มองผิดไป
วายวาย
เพียดเพียดไปก่อนกับปื้มอีก
วาย มา หยุดไม่รอใช่ไหม อ่า
ไม่เพียดเพียดไปรอที่ด่านด่านยี่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหรอ
เพียดรออยู่
โอเค
มาเร็ว ปุ้ม
อืมไม่ได้
หมุนไม่ได้เอ้ยไม่ไม่ใช่ทางนั้น
ทางนี้
ไม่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 ใช่เปล่า
ใช่
ใช่นะ แล้วก็ตาย
ใช่
เร็ว
อุ้ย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 มันมัน
เฮ้ยแล้วก็แล้วก็ ทางทางนั่นแหละนั่นแหละ
ทาง นั่นแหละ
เอ้ยเอา
เอา อีกนิดเดียวอะ
โอ้ ตกอีกนิดเดียวเองอ่ะ ไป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 ปุ้มไปเร็วไปเร็ว
ครั้งนี้ ครั้งนี้จริงแล้วนะพี่ปอดครั้งนี้จริงแล้ว
เอาเอาจริงเลยใช่ไหมเร็วเร็วเร็ว
ใช่ครั้งนี้จริงแล้ว ครั้งนี้เอาจริงแล้ว
กระโดดไป
เนี่ยเอาจริงของแท้ไม่ได้หลอกด้วย
แล้วก็ตกอีกครั้งหนึ่ง
นำคำสู้อย่าง
ก็ตก ไม่ไม่ไม่ใช่ทางนี้อะปุ้มไม่ใช่ทางนั้น ดีนะที่แบบปุ้มบอก
เย่ เย่
ที่เวียดบอกเอ้ย
เย่ว่า
เบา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 โอ้ยโดนอะ
ว่าเอา ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ตอนนี้เราอยู่ ในในเกมเอสเก็ตอะไรไม่รู้อะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ลืม นี่เพียดมาแล้ว นี่
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ง่ายๆเอง เนี่ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนเอ้า
มั่ว
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
อะไรอะ
อะไร
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแบบปื้มไปเร็ว
เออ แหม
แล้วก็ติดบั๊ก
นี่เขาไปทางนี้กัน
แบบปื้มอะ เพิ่งมารู้ทีหลัง
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นปลด
หวี
นี้ขึ้น
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอะ แล้วก็โดน
แต่บึ้มขึ้นลุกตุ้มได้ทุกด่านเลยนะ
ปื้มกระโดดไปเลย กระโดด
เนี่ยเนี่ยง่ายๆอีดิ หวาย
ปื้มมาเร็วเพียดเพียดมารออยู่อุ้ย
เงี้ยว ไหนอะ ไหนไม่เห็นพี่ปูด ไม่เห็นพี่ปูด
เพียดไปก่อนเพื่อน
ไหนบอกจะรอ
<laughs> พูดเล่นรอด้วย
เว้ย เฮ้ย พี่ปูดพี่ปูด พี่ปูดยังไม่ถึงเหรอ
ปุ้มรอด้วย
เอ้าพี่ปูดอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
ยังไม่เห็นพี่ปูดแมว
แล้วก็ตาย <laughs>
อื มเอา
อะไรอ่ะปื้มกดอะไร
นี่อะไร
รอด้วย
ต้องเจอของจริงแวบ ของจริงที่สุดแวบเชง เมื่อก่อนออบบี้ไบออบบี้อ่ะปุ้ยยังทำยังไม่ได้นะ เนี่ยพี่ปวดรอด้วยได้ไง ปวดก็อยู่
เฮ้ยปุ้ยทำได้ไงอ่ะสีแดงสีแดงบอกปุ้ยสีแดงสีเหลืองได้ไงล่ะ
เอาก็ไม่รู้อ่ะ
ที่มันมีสีเข้มอ่ะบอกปื้มไปดิสีเข้ม สี แค่นี้แหละ
นี่นี่ปวดมาเร็ว
ปุ้มอยากไปมั่วสิ นี่
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเอา
ไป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  ไว้ตกไว้ตก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มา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  yes
เร็ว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 ไปสิไปเออนั่นแหละนั่นแหละ
yes เด้ เอ้ย
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเวฟ
หวีน ปื้มช้า
ก็บุ้งเล่นไม่ได้อ่ะโอ้ยหนูลงล้อไม่ได้ด้วยสิ ห้องนี้ดีกว่าห้องนี้
ไปดิไปดิไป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 
ความพยายามอยู่ที่ เออยังไม่ได้พูดอะไร
โอ้ไม่ได้กระโดดเลย
เอา ก็ไม่ได้ไง ลืมลืม
ปับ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 ปึ๊บอ้อมเอ
เออ
อเออเว้ยเอ้ยอย่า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 ให้มันโดนสเก็ต จะกระโดดทำไมอ่ะ
ก็เจ๋าอ่ะ ก็ยังไม่ได้ตายเลย
กระโดดทำไมอ่ะปื้มอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า ปื้มไม่รออ่ะ
เออ ก็พูดจะทำไม่ได้ อุ้ยมันยากนะ
เร็ว ยังไงล่ะเอาไงอ่ะ
ตรงนี้
เอาไงอ่ะ ระวังสิ
ดีนะที่ถอยหลังทันเนี่ย อุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ
เกือบเกือบ
อุ้ย
สามสองหนึ่งไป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 เอ้ยเกือบนะเกือบ
ความ เอ้ย
เย้ ขึ้นได้แล้ว
เอ้ยไปรัวๆเลย
นี่ระวังด้วย
โอเค ความเอายัง
ไปดีดีดี
เอา เออ
โดนอีกแล้วห้ามโดนสเก็ตด้วย
โอ้ย
ทำไมปื้มไม่ซูมออกข้างนอกอ่ะนั่นไงตายเลย
ไม่เอา รึบรึบ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ้าว เลี้ยวซ้ายก็โดนอ่ะ เฮ้ยมันจะโดนแล้วนั่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันทำตามไบออบบี้ชัดๆ
ไม่ไม่เหมือน
ก็เลเซอร์ตรงนี้
มั่ว
ทางนี้ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้เย้
เฮ้ย เหยียด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฮึบเอา
แล้วก็ตายโห เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 แล้วก็ตกแมป
ไม่เอา
เอ้า ปุ้มวาร์ปมาเลยเหรอ ไปไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เมื่อกี้เห็นพี่โปรดอยู่
ตาย
หวัดดี
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
หวัดดีพี่โปรด พี่โปรด
ตายแล้วเนี่ย
โปรดเป็นเบคอน เบคอนใส่ชุดหีบไป
นี่กระโดด กระโดด
นี่รอตรงนี้
รอก่อนรอก่อน
เอา
รอก่อนแล้วก็กระโดดไปกระ
เอาพี่โปรดสวัสดี
อุ้ยตายอีกแล้ว
ฮึบอ่าฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อ่าเอา
แล้วก็ตาย
ใช่ทางนี้ไหมพี่โปรด
<laughs> อืมอุ้ย
เกือบได้
ไป เร็วๆสิ
เราจะผ่านด่านนี้ไหม
สามสองหนึ่งวิ่ง หนี
อ้าว
หนี
โธ่
อุ้ยตายอีกแล้วอ่ะ
วะไม่ใช่
อยากกระโดดสิ ตอนมันขึ้นไปอยากกระโดดตอนมันลงมา
แวบ วุบ อ่ะ
กระโดดได้เพราะมันจะขึ้น มันมีให้พักอยู่นะ
พักอะไรอ่ะ
เพชรคิดได้แล้ว เพิ่งเปลี่ยนอะไรอ๋อมันเปลี่ยนสีได้นี่
สี เย้เพิ่งชนะหนึ่งเราก็จะได้สเก็ตบอร์ดใหม่
หรอ ชนะหนึ่งเหรอ
เฮ้ย ยัง
ที่โม้เปล่าเนี่ยเพียถึงแล้วเนี่ยไปไปมามาเพียถึงแล้วเนี่ย
อึ๊บ
โอ้ย
เอ้าอีกนิดอ่ะ
โอ้อีกนิด
เอา
ตายอีกแล้วอ่ะ น่าเบื่อจัง
อึ๊บ เออ
โอ้จะกระโดดทำไมอ่ะ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
อย่าอย่าสิ ตายอีกอะ สามสองหนึ่งไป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 เอา
สอง นี่คือ
หยุดทำไมอ่ะ
<laughs> พี่ปวดดูนี่คือ
เร็ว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 ไปเร็ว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 งั้นแหละเออแล้วก็แล้วก็พักได้พักได้
มะนาว
เร็ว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  อือนั่นเลยเพียนรออยู่ อ้าวพูดเป็นสีเขียว
มะนาว
<laughs> สีมะนาวสีมะนาว
มะนาว มะนาว
<laughs> มะนาวอะไร
พี่ปวดมะเขือเทศ
สตรอเบอรี่
เอา
<laughs> มะนาวอะไร
พี่โปรดม้าอะไรบินไม่ได้
มาอะไรก็มาเฉยๆไง
ม้าอะไรบินได้
งั้น ตามพี่ปุดมะนาวอะไรบินได้
ม้ามะนาวอะไร
มะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาว
หืมไว้ตกแมป
เอ้าตกอีกแล้วเหรอ ตกตลอดเลย
ก็ชอบตกอ่ะ ก็เล่นดัน
ปื้มทำอะไรอ่ะ
เล่นไม่เก่ง
เร็ว อย่าอย่าอย่าโดนแท่งสีแด
อึ๊บ อะไรอ่ะ
ง แล้วก็
โดน บอก อุ้ยพระจันทร์พระจันทร์เหลี่ยม
อืมพระจันทร์ไหมค้าปะดิพระจันทร์เหลี่ยม
แวบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เอาต่ออีกแล้วว่ะ
เหลืออีกสามขั้นอ่ะ
ปื้มปื้มอย่ากดสีแดงมันจะไปที่เดิม ทำได้ยังเนี่ยนานจัง
เปลี่ยนสีดีกว่า
สีอะไรก็สีเขียวเหมือนเดิมเนี่ย
อยากเอาสีเขียว
ปื้มปัดเป็นอะไรฮะ
โอ้ยโอ
ปรับเป็นตอน้เช้าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ปรับได้ทำไม
โอ้ ปรับได้ด้วย
อ้าวสเก็ตบอร์ดหาย
เร็ว กระโดดดิ ปิ้ว
ไอ้แก้วปุ้งเล่นไม่ได้
กระโดดกระโดดใกล้ๆแล้วก็กระโดดไปสิ
ก็ปุ้งเล่นไม่เป็นอ่ะ
เล่นออฟบี้ไม่ค่อยเก่งเลยอะ
ก็ด่านนี้มันยากอ่ะ
ขยับ เออนั่นแหละ นั่นแหละอย่าสิ
อะไรอ่ะ
มันไปแล้วก็โอ้โห
เลือดออก
ตายเลย
พี่โปรดปุ้มเป็นหมอ
กระโดดอย่างนั้นแหละกระโดดอย่างนั้นแหละ
ปุ้มเป็นหมอ
หมอที่ไหนตายตลอด
ก็หมอไง หมอ หมอเล่นออบบี้ไม่เก่ง
หมอ อ๋อ
ใช่
ปื้มซูมตัวเองอย่างนี้แล้วก็ ไป
หมอเล่นออบบี้ไม่เก่ง
อะไร แล้วก็แล้วก็เหงียน แล้วก็ กระโดด
พี่ปวดสวัสดี
นี่เพชรเพชรเพชรมาตามแล้ว
มันตามแล้วมันก็ถึงตรงนี้แล้ว นี่ปุ้ยชอบสีนี้
เราเราระวังมันมันมันจะปัดเรา มันจะปัดเราปื้มเออเอออันเนี้ยได้อยู่เบื่อไปหนึ่งคะแนน
ทำไมอ่ะ
ก็บอกปื้มผ่าน ได้หนึ่งไงถ้าปื้มตาย
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อนก็จะไม่ให้คะแนน
เมื่อกี้เพื่อนมันอะไรแบบมันขึ้นข้างบนมา
มันมันขึ้นได้นะ
เว้ยเว้ยอย่าอย่า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อย่า
มันมันขึ้นได้นะเนี่ย
นี่กระโดดกระโดด
ปื้มปื้มกลับมาดูพี่โปรดิ
ไหนอะ
ตลกมาก
ไปกว่า อย่าเอา
ปื้มกลับมาดูพี่โปรดิ
ไหนอะ
กลับมาดูพี่โปรดิเนี่ย
เนี่ย พี่ปวดดี
<laughs> เฮ้ย
นี่เอาเพิ่งขึ้นได้
ปื้มทำได้ไงเอ้า
ปึ๊บ
โอ้
ลอด
ย
ขนมลอดช่อง <laughs> อยากกินเลย
ปื้มมาเร็ว ปื้มมาเร็ว เฮ้ยรอด้วยรอด้วยเพชรเพชรจะมาแล้วโอ้ตายอีกแล้ว
อะไร รออยู่ตรงนี้อยู่ ทำไมพี่ปวดตายบ่อย
อืม
พี่ปวดก็จะชอบตายบ่อยเหมือนกันนะ
อุ้ยขึ้นได้ไงอ่ะ
ช่วยมาตามแล้ว
<laughs> เพชรก็ตกไปข้างล่าง
ว้าย
<laughs> แล้วปื้มก็ตกตาม
ตกเหมือนกัน แต่เพิ่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ปื้มไปก่อนเลย
โอเค
ฟิว
ฟิวฟิวแวบเสร็จแล้วเฮ้ยพูดมาแล้วอ่ะทำไมเร็วจัง
ฟิว อุ้ย เอ้ยได้ไงอ่ะ เป็นไง เท่ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้นี่เมื่อกี้ยังไม่ได้
เท่ไหม
เท่เท่มาก
<laughs>
เท่มาก
เอ้ยไปไปไปเออเฮ้ยมันปัดเกือบเอ้ยมัน
เมื่อกี้เพิ่งโดน
ไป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 เออนั่นแหละ
พี่ปวด เมื่อกี้เพิ่งโดนเลเซอร์ไม่เป็นไรเลยอะดูดิ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อมตะรู้จัก
แล้วก็ตก
รู้จักอมตะไหมโดนเลเซอร์แล้วไม่เป็นไรเลย
เอ้ยไหนไหนลองอีกครั้งดิ
โอเคไม่เอา นั่นมันไม่ใช่ประตู
ปุ๊บ
ปึ๊บ ยังไง
โอ๊ย ติด
โอ๊ย
ไปละละ โอ้ยเกือบออกนอกแมปอะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
ก็ทำได้ไงอ่ะ
เท่มึงเท่มึงเป็นอมตะบอกแล้ว
แล้วก็ตก
อมตะอมตะโดนเลเซอร์ได้พี่โปรดรู้จักไหม
เมื่อกี้โดนเลเซอร์ไม่ได้นี่เนี่ย
อืมสวัสดี ไว้ซัมโฟบีบีบี บี
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับ
ลา บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กิมมี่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 กิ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 มมี่บ๊ายบาย ไปเล่นกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่า
ใช่เล่นให้สนุกอ่ะเล่นแบบมันเจี๊ยบอ่ะตัวเลเซอร์รู้ไม่เป็นไรแต่ โปรดทำไมทำไมต้องหมุนด้วย
มันหมุนเองอ่ะดูดิ
ไปเล่นไหม
มันหมุนไปเองอ่ะ
ว้าย
บ๊ายบาย
Welcome บ๊ายบาย